สวัสดีค่ะ พบกับสวน Happy Plant นะคะ
พี่นุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะคะ Happy Plant64
ใช่ค่ะ
พิกัดอยู่ที่ไหนนะคะ
ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
วันนี้พี่นุ่นจะพาทำอะไรคะ
พาชมค่ะ
พาชม อย่างเดียวใช่ไหม
ชมอย่างเดียวก่อน ชมต้นแม่พันธุ์ก่อนนะคะ
ค่ะ แล้ว EP หน้า
ใช่
วันพรุ่งนี้นะคะจะมีไม้มา
ใช่ มาแบ่งนะคะค่ะ
แบ่งนะคะ
ลูกๆของบางต้นนะคะ ก็จะมีมาแบ่งค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พาชมต้นแม่พันธุ์ไปก่อนนะคะ
ได้เลย เราจะชมอะไรดีก่อนคะวันนี้
อันดับแรกเหรอ เอาอะไรก่อนดี เอามณีมรกตละกันน้องพีทก็ชอบเนาะ
อะไรก่อนดี ได้เลยค่ะ
สีหวานค่ะ
ใช่ค่ะ ไปชมกัน
ค่ะ อันนี้ค่ะน้องพีทต้นแม่ของมณีมรกตนะคะ
โอ้โห สวยมากๆนะคะ
ใบใหญ่มาก นี่นะคะ
มณีมรกต
ใช่ มีแบ่งอยู่1ต้นมั้งคะ มันเหลืออยู่ที่1ต้นนะคะ เดี๋ยวปีหน้าน่าจะมีแบ่งอีกเยอะ
ค่ะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้ก็รอชมในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะต้น
เต็มเต็มล้นล้นเลย
แม่แม่พี่ๆของเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยสวยทั้งนั้นเลยค่ะ คือเลี้ยงบอนต้องใจเย็นๆเนาะ ถ้าเขาแบบโตเต็มฟอร์มนะคะ เขาจะสวยมากนะคะ
เขาจะสวยใช่ อันนี้จะเป็น รักเอย
รักเอยค่ะ
ใช่ ต้นแม่พันธุ์ อันนี้จะเป็นราศีตุลนะคะ น้องพีท เป็นบอนกาบนะคะ แต่ว่าอันนี้กาบหลุดไปแล้ว เพราะว่าพี่นุ่นรอดอก
ค่ะ
ใบใหม่มาสั้นและน่าจะมีดอกให้เร็วๆนี้
ราศีตุลค่ะ
ใช่ ยังไม่ได้ผ่านะคะ ปีหน้าน่าจะมีผ่าแบ่งทำจำนวน แล้วก็มาเนี่ยต้นอย่างใหญ่เลย พี่นุ่นยกไม่ไหว เนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวนะ น่าจะซับพูนผลนะคะ
หน้าสวย
เนี่ย
ซับพูนผล
ใช่ค่ะ ซับพูนผลของที่สวนก็จะหน้าเข้มๆแบบนี้เลย
สวยมาก ใครอยากได้นะคะ เดี๋ยว EP พรุ่งนี้นะคะ มีแบ่งปันนะคะสำหรับซับพูนผลเนาะ
ใช่ค่ะ มี1ต้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นณเมืองนนท์นะคะ ที่สวนพี่นุ่น หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้คือด่างมาก ด่างจัด
น้านนท์
ค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าหวาน แล้วก็จะมีหลายหน้านะคะ ณเมืองนนท์เป็นไม้ที่หลายหน้าเนาะ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย ตามอุณหภูมิตามแสงนะคะ
เขาต้นใหญ่โตมโหฬารได้ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะพี่นุ่น
ใช่ค่ะ อันนี้คือพี่ผ่าไปแล้วรอบนึง อันนี้เป็นจอม
ค่ะ
แต่ว่าจอมนานมากแล้วล่ะค่ะ จอมเป็นปีแล้ว
ไซส์ใหญ่มากนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะได้ผ่าอีกรอบนึงแล้ว เนี่ยอย่างอันเนี้ย นี่ก็จะอีกหน้าเข้ม
แม่พันธุ์
ใช่ค่ะ หน้าเข้มด่าง แบบ อย่างกระถางนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะหลายหน่อแล้วหัวใหญ่มาก
ค่ะ
<laughs> หัวสุดเลย แล้วก็จะมีอีกต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งเนี่ยค่ะเยอะนะเมืองนนท์
ต้นนี้คือสวยจึ้งมาก
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นแผลงนะคะ
ค่ะ
แต่แผงหน้าเข้มๆไม่ใช่แผงหวาน แผงหวานจะเขียวชมพูอ่อนหวานๆอันนี้จะออกหน้าเข้มๆหน่อย ก็สวยไปอีกแบบ ค่ะ
จะมีทั้งหน้าดั้งเดิมหน้า ตัวแผงนะคะก็มีมาแบ่งในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้านนท์นะคะรอติดตามได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็คือณเมืองนนท์แผลงอีกหน้าหนึ่งนะคะน้องพีท
หน้าแผงนะคะ
ใช่เมื่อกี้ก็แผง เข้มๆเนาะอันนี้จะออกหวานหน่อย
ค่ะ น้านนท์ก็จะเป็นไม้ที่แผงได้หลายหน้านะคะ
ใช่ค่ะ สีสวยด้วยค่ะ
หน้านี้มีแบ่งใช่ไหมคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีนะคะมีอยู่
ค่ะ รอติดตามได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะมาค่ะน้องพีทอันนี้จะเป็นเทพสายรุ้ง
เทพสายรุ้ง
เดี๋ยวพี่นุ่นมีแบ่งนะคะ พรุ่งนี้
โอ้โห สวยมาก
ใช่จะมีหนึ่งต้นที่หน้าสวยจัดเหมือนแม่นะคะลูกค้าต้องคุณผู้ชมต้องรอติดตามพรุ่งนี้นะคะ
จึ้งเลย ค่ะ
ตอนนี้ติดดอกแล้วเห็นไหม ยังสวยเลยใช่ค่ะด่างแบบนี้สายรุ้งจริงเนาะมีหลายสี
ดอกมาแล้วนะคะ สวยจึ้งมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้รอชมในวันพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ ต้องติดตามนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรหน้าแดงนะคะน้องพีทหน้าดั้งเดิมที่ พี่นุ่นจะมีแบ่งพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าน่าจะมีแบ่งแค่หนึ่งต้นเพราะว่าที่เหลือนี่คือเก็บตั้งแม่ต่อหมดเลย
ค่ะ แบ่งแค่หนึ่งต้นเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าชอบมากชอบเป็นการส่วนตัวชอบพิเศษเลยก็คือมณีล้อมเพชรนะคะ
หน้าสวยมาก
ใช่อันนี้จะเป็นหน้าดั้งเดิมเนาะหน้าแดงแบบนี้อันนี้เป็นต้นจอมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แบบนี้เลยนี่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีหน้าแผลงค่ะน้องพีทเนี่ย
ด้านนี้นะคะ
ใช่ค่ะนี่ แผลงหน้าแผลงก็จะมีแบ่งนะคะพรุ่งนี้ ด่างประมาณนี้เลยสีส้ม
ค่ะ มีทั้ งหน้าดั้งเดิมหน้าแผงนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพูนต้นแม่พันธุ์นะคะน้องพีท
ค่ะ
ดูความสวยของน้อง
สวยมาก
ใช่แต่ว่าด้วยความที่ดินเสื่อมไปแล้วสีก็เลยไม่สดจัดจ้านสักเท่าไหร่นะคะ
ดินหายไปครึ่งกระถางเลย
<laughs> เดี๋ยวรอผ่าอีกรอบ
ค่ะ
ใช่
ใครอยากได้ก็พรุ่งนี้มีมาแบ่งเนาะ
มีแบ่งนะสวยมากด้วยค่ะ
รอชม ค่ะ
ค่ะน้องพีทอันนี้จะเป็นไม้ที่ในตลาดมีจำนวนน้อยมากนะคะ ออกสีเหลืองแล้วก็ป้ายสวยมาก อันนี้น้องมีชื่อว่าจันทรารัตน์นะคะ
สวยมากเลยพี่นุ่น
ใช่อันนี้พี่นุ่นผ่าไปแล้วรอบนึงอันนี้เป็นต้นจอมแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาแบ่งเนาะน่าจะแบ่งปีหน้านะคะน่าจะมีแบ่ง
ค่ะ ผ่าไปแล้ว
ใช่แต่ราคาก็ยังอยู่ราคาหลักพันอยู่นะคะน้องยังราคาสูงอยู่เพราะว่าในตลาดไม่ค่อยมีอยู่แค่ไม่เกิน10สวนอะที่มีนะคะ
ค่ะ จันทรารัตน์นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวติดตามนะคะ เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตไม้สีส้มสีเขียวใช่ไหมอันนี้ก็ตามเทรนด์เลยนะคะสีส้มสีเขียวมิ้นท์นะคะ สด
สวยมาก
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ลูกไม้นะน้องพีท
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นไม้ที่พี่นุ่นผ่าแผลงมาได้แผลงมาจากศิลาหุ้มทองนะคะ
ผ่าแผงจากศิลา
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่ายังไม่เห็นส่วนไหนที่ผ่าแผลงแล้วได้หน้านี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองพี่นุ่นลองผ่าอีกรอบนึงก่อนถ้าหน้าเขานิ่งแล้วจะเอาไปจดชื่อนะคะ
สวยมาก
ใช่สีเขียวแบบเนาะ เขียวเหลืองส้มแบบสุดๆเลย
ใครอยากได้นะคะรอติดตามนะคะต้องดูความนิ่งของน้องก่อนเนาะ
ใช่น่าจะมีแบ่งก็คงจะปีหน้านะคะต้องผ่าอีกรอบนึงแล้วก็ดูว่าน้องจะหน้านิ่งหรือยังถ้านิ่งแล้วเดี๋ยวจดชื่อแล้วเดี๋ยวมาแบ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
อันนี้จะเป็นบอนกาบนะคะที่สวยมากๆพี่นุ่นชอบเป็นการส่วนตัวผ่ามาแล้วรอบนึงแต่ยังไม่ได้แบ่งนะคะอันนี้เป็นต้นจอมเขา น้องมีชื่อว่าจตุรเทพนะคะ น่าจะมีแบ่งอีกทีก็น่าจะเป็นปีหน้าเลย
จตุรเทพ
ผ่าอีกรอบนึงค่ะ
ใครอยากได้ก็น่าจะปีหน้าเลยเนาะพี่นุ่นเนาะ
ใช่ค่ะติดตามได้หรือว่าถ้าส่วนไหนเขามีแบ่งก็
ค่ะ
อันนี้เป็นไกด์ว่าโตขึ้นมาเต็มที่เขาก็จะประมาณนี้นะคะถ้าที่สวนอื่นมีแบ่งก็
เป็น ค่ะ
สนับสนุนสวนอื่นได้นะ
เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ
ใช่ค่ะ
จตุรเทพค่ะ
สวยมาก จ้าอันนี้ ใบใหญ่มากน้องพี
ใหญ่มาก
ใช่ดูมือเทียบกับมือ
ใหญ่โตมโหฬาร
ใช่ค่ะอันนี้น้องมีชื่อว่าเพชรพระนครนะคะเนี่ยค่ะ
เพชรพระนคร
ใช่ดูความสวยของสีเขา สวยมาก รอบนี้น่าจะไม่มีแบ่งนะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ให้ดูต้นแม่พันธุ์ก่อนอันนี้พี่นุ่นรอดอก น้องเขาอยู่ น่าจะใกล้จะได้แล้วเพราะว่าใบใหม่เขาสั้นแล้ว
ค่ะเพชรพระนคร
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นราชาวดีนะคะ จะเป็นต้นแม่ของ ที่พี่นุ่นจะแบ่งพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
มีแค่น่าจะมีแบ่งแค่ต้นเดียวที่เป็นฟอร์มกอมีหน่อแล้ว อันนี้ค่ะหน้าเขาจะสวยแบบนี้
มีลูกๆของต้นนี้นะคะแบ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ มีแบ่งแค่1กระถางเท่านั้นเอง
มีไม่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ มณีนพรัตน์นะคะอันนี้จะเป็นต้นพี่นะคะต้นพี่ของต้นที่จะแบ่งพรุ่งนี้นะ น้องพี่ดูความสีเขาสวยมาก
สวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะใบเงาด้วยนะคะ เนี่ยดูใบใหม่ พรุ่งนี้มีแบ่งนะคะ
ใครอยากได้ต้องติดตามไว้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาแบ่งจ้า
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะน้องพีทราศีตุลแผลง
ราศีตุล
ใช่ค่ะดูความกระดูกน้องสวยมากนะคะ อันนี้ยังไม่มีแบ่งนะคะเดี๋ยวให้ ลูกค้าชมก่อนนะคะชมผู้ชมชมก่อนเนาะเผื่อที่สวนอื่นมีแบ่งนะคะก็สามารถอุดหนุนได้เนาะ
ค่ะ
เขาสวยมากราศีตุล เขาจะเป็นบอนกาบนะคะ แต่ของพี่นุ่นกาบหลุด <laughs> รอดอกอยู่
ค่ะ ราศีตุลค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะน้องพีทอันนี้จะเป็นต้นแม่อสงไขยนะคะ อันนี้คือจอมทั้งหมดแล้วค่ะ
หน้าคือแบบว่าชมพูชมพูสวยมากๆเลยค่ะ พรุ่งนี้
ใช่
มีแบ่งใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้มีแบ่งค่ะอสงไขยมีป้ายชมพูมีกัดสีชมพูมาแล้วเรียบร้อยป้ายเขียวกัดสีชมพูมาแล้วเรียบร้อยเลยค่ะอสงไขยเป็นไม้โบราณเนาะเขาจะมีหูใต้ใบนะคะ
ค่ะ มีหูใต้ใบ
<laughs> จริงยังไง
ตามหาหูน้อง
ต่อมาเนี่ยค่ะมีหูใต้ใบ
ค่ะ
ค่ะอย่างนี้อ่ะเนี่ยค่ะมีหูใต้ใบนะคะ อันนี้จะเป็นพรหมพิมานนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นุ่นมีแบ่งนะคะ
พรหมพิมานค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือต้นจอม อย่างน้องพีชสังเกตกระถางนี้ พี่นุ่นจะเอาจอม
ค่ะ
หลายๆจอมมารวมกัน <laughs> อยู่ในกระถางมันก็จะกลายเป็นฟอร์มกอไปเลยอันนี้คือจอมทั้งหมดเลย
จับจุ่มกันนะคะ
ใช่จอม อันนี้ก็จอม
ค่ะ
แล้วน้องพีชดูต้นนี้นี่
ดูกระถางนี้ค่ะ
อันนั้นก็จอมนะคะน้องพีช
ค่ะ
จอมแล้วก็จับรวมกันไปเลยก็จะเป็นแบบนี้เลยทั้งหมดเนี่ยค่ะน้องพีชลอง plan ดูนะทั้งหมดคือจอมทั้งหมดเลย
โอ้โหเยอะมากนะคะ
พี่นุ่นมีความฝันว่าอยากมี พรหมพิมานสักตู้หนึ่งนี่ก็ได้เกือบตู้แล้ว
ค่ะ
ที่เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะผ่าไปเยอะแล้วค่ะแล้วก็มีแบ่งอยู่นะคะมีจำนวนแบ่ง ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักถามได้ ค่ะน้องพีทอันนี้คือบอนใบหอกเนาะใบ
ค่ะ
หอกที่ ตอนนี้บอนใบหอกใบไผ่เป็นไม้ที่กำลังนิยมกันมากเนาะทุกคนหลายคนเขาตามหากันนะคะตามหาเก็บกัน อันนี้ก็จะเป็น ไม้จากของพี่นุ่นที่พี่นุ่นผสมเอง สีส้มสวยไหมคะ
สีสวยแล้วก็ทรงใบคือสวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ ผ่าไปแล้วรอบนึงมีทั้งหมด3ต้นแต่ว่ายังไม่มีจำนวนแบ่งนะคะเดี๋ยวรอผ่าอีกรอบนึงว่าหน้าน้องจะนิ่งหรือยังนะคะเพราะว่ายังไม่ได้จดชื่อนะต้นนี้
ค่ะ สวยมาก
ค่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้ของที่สวนอีกหนึ่งต้นนะคะ ผสมเองพี่นุ่นผสมเอง
น่ารักมาก
ใช่อันนั้นใบเขาดกมากแล้วก็ใบแข็งอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะออกสีชมพูอมม่วงเนาะ แล้วก็ใบเงา อันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่พี่นุ่นผสมเองค่ะ
ค่ะ
ยังไม่มีจำนวนนะคะเดี๋ยวให้ชมก่อนเราติดตามนะคะเผื่อปีหน้าจะมีมาแบ่ง
พี่นุ่นคะ ที่เราจะได้ลูกเป็น ใบแบบนี้ ต้นแม่ต้นพ่อต้องเป็นทรงใบแบบนี้ไหมคะ
ไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นผสมมาจากบอนใบยาวค่ะ
โอ
เป็นลูกไม้ใบยาวผสมแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้ได้ทุกต้นนะ
้ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางทีเขาก็เชื้อไปหาปู่ย่าตายายเขา เราไม่สามารถที่จะแบบ ควบคุมเขาได้ 100% นะคะว่าจะทำยังไงให้ออกมาเป็นใบไผ่หรือใบยาวที่เราต้องการเพราะว่าบางทีมันก็อาศัยดวงเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใบหอกใบไผ่นะคะ
ใช่ค่ะไม้มีชื่อก็มีอย่าง เท้าทองอินอย่าง อะไรนะอันนี้อุสามณีอย่างอันนี้แต่เขาว่าเขาก็ยังไม่ได้กัดสีเต็มที่อะค่ะอุสามณีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างฝั่งนู้นก็จะเป็นเท้าทองอินหางหงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ หัวเขาเล็กเนาะแล้วก็ผ่าออกมากว่าจะด่างก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
กระบี่ในร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
กระบี่ในร้อยมีแบ่งเนาะ
พรุ่งนี้มีแบ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกไม้ใบไผ่อะค่ะสีเหลืองๆใช่อันนี้ใบไผ่สี
ลูกไม้ใบไผ่
เหลืองไหมหรือเขียวนีออนอะไรประมาณนั้นอย่างอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะน้องพีท
หลวงพ่อพูนนะคะ
ใช่พี่นุ่นตั้งแม่ไว้
ค่ะ
ชอบมาก ตั้งแม่ไว้เยอะกริดเทวราชก็ยังมีจำนวนน้อยอยู่เดี๋ยวรอปีหน้านะคะเดี๋ยวผ่าอีกรอบนึงจะได้แบบมาแบ่งกันราคาเบาๆอันนี้หวานๆนะคะน้องพีทเจ้าสาว
ค่ะ หวานมาก เจ้าสาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นบอนป้ายเนาะพี่นุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ ทรงใบเขาก็สวยเนาะใบหนาก้านแข็งนะคะอันนี้ยังไม่มีจำนวนแบ่งนะคะพี่นุ่นตั้งแม่อยู่คือผ่าไปแล้วรอบนึงตั้งแม่ไป10กว่าต้นแล้วก็เดี๋ยวผ่าอีกรอบนึงถึงจะมีมาแบ่งแบบราคาเบาๆนะคะลูกค้า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าแบ่งตอนนี้มันราคาน่าจะยังสูงอยู่ ก็เลยเดี๋ยวรอราคาเบาๆก่อนเนาะอดใจรอหน่อยนะคะเดี๋ยวแม่ค้ามาแบ่งให้ค่ะน้องพีชสวยไหม
สวยมากค่ะ
หวานเนาะ อันนี้คือแม่ฟ้าหลวงนะคะ
แม่ฟ้าหลวงค่ะ
ใช่ ยังไม่มีจำนวนค่ะน้องมีหน่อละใกล้จะได้ผ่าแล้วค่ะ แต่ที่จริงพี่นุ่นอยากได้ดอกเขาก็เลยยังไม่ได้ผ่าง่ายรอดอกอยู่ ถ้าผ่าแล้วมีจำนวนเดี๋ยวแบ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือดารานพรัตน์นะคะ แสบตาไหมน้องพีท
สวยมาก ดารานพรัตน์ค่ะ
ใช่ค่ะต้นแม่พันธุ์นะคะต้นแม่ของลูกๆที่แบ่งไปบางต้นก็จะเป็นต้นพี่อะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาแบ่งนะคะแล้วก็น้องพีทเห็นเหลืองๆนี้ไหม
อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นบอนกาบนะคะเป็นน้องมีชื่อว่าเทพสุธา
เทพสุธานะคะ
ใช่ค่ะ
สีสวยมาก
ใช่ยังไม่มีจำนวนนะ
ค่ะ
ยั่วๆไว้ก่อน <laughs> ยั่วๆลูกค้าไว้ก่อน
ยั่วๆค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น บอน น้องมีชื่อว่าบอนสีเมืองนครชุมค่ะ
เมืองนครชุม
ใช่ตอนแรกกะว่าจะผ่าและแต่ว่าแอบเห็น น้องมี
ดอก
ดอกเนี่ยค่ะกำลังมีดอกขึ้นมาก็เลยรอก่อนนะคะ
ค่ะ เมืองนครชุม
ใช่ ส่วนอันนี้ ใบใหญ่ๆสีชมพูแบบ สดจี๊ดจ๊าดอย่างนี้ก็คือ รัชโรธรนะคะ
รัชโรธรค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยว
ชมพู
รอดอกอยากได้ดอก
ค่ะ
มีดอกเสร็จแล้วผ่าค่ะ
สีสวยสวย
ใช่ อันนี้จะเป็น น้องวันพฤหัสป้ายนะคะ
พฤหัสบดี
ใช่เห็นไหมสีส้ม ป้ายมาแบบนี้นะคะป้ายเขียวแบบนี้เลย
ค่ะ
มีแบ่งนะคะพรุ่งนี้น่าจะมีแบ่ง1ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> โวเคโน
โวเคโน
จำชื่อนึกชื่อไม่ออกโวเคโนนะคะ ภูเขาไฟพรุ่งนี้มีแบ่งนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้ อันนี้เป็นต้นพี่เขา
ค่ะ
อันนี้จะเป็น เจ้าคุณค่ะน้องพีท
เจ้าคุณนะคะ
ใช่ เป็นไม้ใหม่ของปี 66 เนี่ยแหละค่ะ
สวยมาก
ถ้าพี่นุ่นจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นปลายปี
ค่ะ
65 ที่แล้วก็ได้ อันนี้ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ เขาสวยมาก แล้วต้นนี้เชื้อดีด้วยนะคะ เชื้อด่างฮาร์ปมา4ใบเลย
อันนี้ต้องรอ
รอก่อนนะคะ
ก่อนนะคะยังไม่มีจำนวน
ใช่ค่ะ จ้า อันนี้จะเป็นฟินแลนด์ค่ะน้องพีท
ฟินแลนด์นะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ เป็นไม้ใหม่ของปี
สวยมาก
66 นี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีจำนวนน้อยอยู่ในท้องตลาดนะคะ ราคายังแรงอยู่ ปีหน้าน่าจะมีมาแบ่งนะคะ หรือบางสวนสวนใหญ่ๆก็อาจจะมีมาแบ่งแล้ว แต่ว่าราคาก็ยังอยู่หลักหมื่นอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวยมากๆ
อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบยาวอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนตามหาอยู่นะคะ สบายแพร
สบายแพรนะคะ
ใช่ค่ะ สวยมาก ใบเขาสวย มาเจอไม้สวยอีกหนึ่งต้นนะคะ น้องพีทน้องมีชื่อว่าเดตินี่นะคะ
เดสตินี
ใช่เดตินี่ ลักษณะใบความด่างเขาจะสวยคล้ายๆกับณเมืองนนท์นะ แต่ว่าเดตินี่ก็คือใบจะหนาก้านจะแข็งแล้วก็ฟอร์มจะ
ค่ะ
compact กว่านะคะ เนี่ยค่ะ สวย ตัวนี้ยังไม่มีจำนวนนะคะ อันนี้ตั้งแม่ไว้อยู่ น่าจะเดือนหน้าหรือว่าไม่ถ้าน้องพีทได้มาเดือนหน้าน่าจะมีแบ่งถ้าเดือนหน้าไม่ได้มาก็จะเป็นปีหน้าจะมีแบ่งนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
หรือว่าลูกค้าก็ทักเข้ามาถามได้เรื่อยๆนะคะ
เดสตินีค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับ EP นี้นะคะพี่นุ่นพามาชมต้นแม่พันธุ์
ใช่ค่ะ
ของบอนสีนะคะมีแต่สวยๆเลย ก็ใครอยากได้ต้นไหนก็เล็งไว้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาแบ่งแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ทุกตัวนะคะที่เราโชว์ในวันนี้เนาะก็จะมีเป็นบางตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมบอนสีสวยๆหรือว่าอุดหนุนหน้าสวนนะคะ
ใช่
ก็
ก็
สามารถ
สามารถเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่ก็โทรมาถามก่อนนะคะ ที่เบอร์โทร
ค่ะ
0814269298 นะคะ หรือว่าติดตามได้ที่ เพจ Facebook นะคะ Happy Plant64 นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลบัวขาวนะคะอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะก็โทรสอบถามโทรนัดล่วงหน้ากับพี่นุ่นได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันพรุ่งนี้มีไม้มาแบ่งนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับ EP นี้ขอบพระคุณพี่นุ่นมากๆนะคะที่พาชมบอนสีสวยๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ